The Nation วันนี้ดิฉันมีโอกาสได้อยู่กับคุณสุภิญญากลางณรงค์กสทช.ค่ะ ที่ผ่านมานี่คนจะเห็นบทบาทของคุณสุภิญญาในฐานะที่เป็นผู้หญิงคนเดียวในกสทช.แล้วก็มีอายุน้อยที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบก่อนหน้านี้เป็น NGO แล้วก็ทำงานรณรงค์ด้านสื่อ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก้าวมาเป็นกสทช.ชีวิตพลิกผันไปมากน้อยแค่ไหน
ก็เปลี่ยนไปคือวิถีชีวิตที่เป็นเราเองเนี่ยเราก็คิดว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนมากหรอกนะคะหมายถึงว่าความเป็นอยู่อะไรต่างๆแต่ว่าที่เปลี่ยนมากคือความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นและภารกิจตรงหน้าและบทบาท
1 ปีที่ผ่านมา อืม
ที่จะต้องวางตัวกับสังคมที่จะต้อง ทำงานในแง่ของการละเอียดที่เราจะต้องดูแต่ละเรื่องที่มันเข้ามาในการประชุมอะไรพวกนี้มันความยากแน่นอนว่ามันต่างกว่าตอนเป็น NGO เพราะว่าเราทำงานตรวจสอบตอนนี้เราทำงานบริหารด้วยเราทำงานออกนโยบายด้วยแล้วตอนนี้เราก็มาทำงานตรวจสอบองค์กรตัวเองด้วย
อืม ใช่ อันนั้นคือด้านหนึ่งที่ช่วงหลังที่ชัดเจนก็คือว่าคุณสุภิญญาก็คือเหมือนกับว่าเป็นเสียงข้างน้อยในกสทช.
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงหนึ่งเหมือนกับว่าจะถูก สั่งเตือนเกี่ยวกับเรื่องการทวิต
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นำไปสู่ที่บอกว่าจะต้องมีการ
<laughs>
ไปร่างจริยธรรมอะไร ตรงนี้ทำให้การทำงานของเราลำบากไหม
ตรงนี้ก็ยอมรับว่า เครียดไปเลยเหมือนกันนะคะเพราะเราก็รู้สึกว่าเราตั้งใจทำงานตามหน้าที่เราเป็นเสียงข้างน้อยเราไม่สามารถสร้างกำลังต่อรองได้เพราะว่าเอะอะอะไรบอร์ดก็ให้โหวตโหวตอย่างเดียวซึ่งที่จริงๆเราอยากหา
อืม ใช่
consensus ที่มันเป็นจุดที่รับร่วมกันได้แต่พอว่าโหวตอย่างเดียวเราก็แพ้ตลอดเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเราต้องหาตัวช่วยก็คือสังคมสาธารณะ
อืม ใช
เครื่องมือ่ที่เรามีอย่างเดียวก็คือข้อมูลแล้วก็ความคิดเห็นซึ่งเราก็ใช้ต้นทุนที่ถูกที่สุดคือโซเชียลมีเดีย
อืม อืม
Twitter Facebook
คือหลักการที่สำคัญหลักการที่สำคัญของเราก็คือว่าอย่างน้อยคือมี
ให้เป็นประโยชน์ค่ะ
สังคมมีพลังประชาชนที่จะมาช่วยตรงนั้น
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ขอตัวช่วยอ่ะพูดง่ายๆเพราะว่าลำพังการสู้กันในกสทช11คนในเรื่องที่มันใหญ่คับประเทศผลประโยชน์เยอะขนาดนี้มันไม่ได้หรอกสังคมต้องเข้ามาร่วมเล่นด้วยเพราะฉะนั้นการที่เราดึงสังคมมาร่วมเล่นด้วยมุมหนึ่งมันก็เลยสร้างแรงเสียดทานเพราะว่าวัฒนธรรมองค์กรราชการเนี่ยเขามองว่ามันต้อง
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะเคารพเกรงใจ
อืม
มีความเป็นเอกภาพซึ่งเราก็คิดว่าถ้ามันเป็นองค์กรรัฐบางประเภทที่มันเป็นหน่วยราชการพอเข้าใจได้แต่ว่ากสทชมันเป็นองค์กรอิสระที่กรรมการ11คนเป็นอิสระต่อกัน
อืม และที่สำคัญมันเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์มหาศาลแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
อืม
เราก็ต้องพยายามเป็นปากเป็นเสียงตรงนี้แหละแต่ว่ามันก็จะเจอแรงเสียดทานเพราะว่าพอเราพูดแล้วมันก็ทำให้คนอื่นเขากระทบเขาก็จะต้องไม่พอใจแต่เรา
แรงเสียดทานเยอะขนาดนี้เคยคิดจะลาออกไหม
ตอนนี้ยังอะค่ะแต่ว่าก็ยอมรับว่ามันก็หวั่นไหวบ้างท้อบ้างเพราะว่าเหมือนเราเข้าไปออฟฟิศมันเหมือนบางครั้งเราก็รู้สึกมันไม่ใช่ที่ของเราเราก็เกรงๆว่าเอ๊ะคนเขาจะมองยังไงกับเราเขาจะไม่ชอบเราไหมสาธารณะเชียร์เราแต่เหมือนเรากลับไปองค์กรเราเองเนี่ยคนอื่นก็อาจจะทั้งพอใจไม่พอใจมันก็ระวังหน้าระวังหลัง
อืม แล้วเริ่มรู้สึกชินไหมล่ะว่ารับกับสภาพนี้ได้เพราะว่าต้องอยู่อีกกี่ปี ในวาระ
5 ปีเหลืออีก 5ปีค่ะเพราะว่าทั้งหมด6ปีผ่านไปแล้ว1ปี
อีก ผ่านมา1 ปีดูเหมือนหนักมาก
ก็พอสมควร
อีก 5ปีถ้าสมมุติว่าถ้าไม่โดนถอดถอนซะก่อนเนี่ย คิดว่าน่าจะไหวไหม
ส่วนตัวคิดว่าถ้ายังเป็นแรงกดดันแบบนี้ไม่ก้าวไปสู่การเล่นอะไรในแง่เช่นเรื่องของความรุนแรงทางกายภาพเนี่ยยังรับไหวตอนนี้ยังไม่มีนะคะแต่เราก็ต้องระวังตัวเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตราบใดที่ยังไม่มีการอะไรนะ
อืม
เล่นกันนอกระบบหรือว่าเขาเรียกว่าทำอะไรแบบว่า
ยังไม่มีข่มขู่อะไรใช่ไหมคะยังไม่เคยเจอ
รุนแรงเนี่ย ไม่มีค่ะไม่มีคือการที่ออกมาเรามาถูกวิพากษ์วิจารณ์กดดันอะไรแบบนี้เราก็เครียดแต่เราคิดว่าเรารับไหว เพราะเราก็ไปวิจารณ์คนอื่นเราก็ต้องทำใจได้ว่าเราก็ต้องให้คนอื่นวิจารณ์
อืม อืมค่ะ
อันนี้ไม่มีปัญหามาเราทนแรงเสียดทานได้แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะมากกว่านี้หวังว่าจะไม่มีอะไรมากกว่านี้ก็คืออยากให้องค์กรทำงานแบบมืออาชีพอะเหมือนฝรั่งอะก็คือว่าวิพากษ์กันแรงเถียงกันแรงแล้วจบแล้วก็เดินต่อไปข้างหน้าได้อยากให้เป็นแบบนั้น
ค่ะ อืม ก็รับกันจบ อืม ค่ะ ทำงานหนักๆมีวิธีการผ่อนคลาย คลายเครียดให้ตัวเองยังไงบ้างมีเวลาบ้างหรือเปล่า
ยอมรับว่าไม่ค่อยคนรอบข้างมาแต่บอกว่าให้พักบ้างแต่ว่าเราเหมือนเป็น คนบ้างานอะเป็นคนที่
แล้วมีวิธีในการผ่อนคลายยังไงอะคะ
ก็ไม่ค่อยมีอะส่วนใหญ่ใช่การเล่นทวิตเตอร์เนี่ยคนก็คิดว่าเราเหมือนกับไม่พักผ่อนแต่จริงๆมันก็เป็นการผ่อนคลายนะ
เล่นทวิตเตอร์อืม
<laughs> เป็นการคลายเครียดมันได้ระบายออก
อืม อืมและอย่างน้อยก็มีเสียงที่สนับสนุนเราด้วย
แต่ว่า ใช่สนับสนุนกลับมาแต่อย่างว่าบางทีมันก็ไม่มีเวลาที่เราได้อยู่นิ่งๆเลยเช่นกลางวันเราอยู่ในห้องประชุมถกเถียงให้สัมภาษณ์อ่านเอกสารประชุมพอตกค่ำเราก็อยู่ในโลก Twitter ออนไลน์อีกบางที มันก็เหมือนเรารับความคิดของคนทั้งโลกมาเหมือนเป็นถังขยะเหมือนกัน
อืมอืม
<laughs> มันก็บางทีมันก็เยอะไปก็เลยคิดว่าอาจจะต้องหาทาง balance เพราะว่าตาก็ดำแล้วเนี่ยผมหงอกสิวขึ้น
อืม <chuckles> อืมอืม
ก็มีคนบอกต้องดูแลตัวเองบ้างก็คิดว่าอาจจะต้อง balance ชีวิตนิดนึงไม่งั้นเราจะทำงานยาวๆไม่ไหวเช่นอาจจะป่วยไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมถึงวันนี้ถ้าถามว่าคิดผิดหรือเปล่าที่เข้ามาเป็นกสทช
ไม่ผิดอะค่ะคิดว่าดีใจด้วยซ้ำเพราะว่าหนึ่งมันเหมือนกับเราได้ทำในสิ่งที่เราเคย พูดมาก่อนหน้านี้แล้วเรามาอยู่ในจุดที่มีส่วนทำให้มันเป็นจริงแล้ว
มีอำนาจที่จะทำอืม
อยากไม่อยากว่าเรียกว่ามีอำนาจแต่ว่ามีบทบาท
อืมค่ะ
เพราะว่าอำนาจเนี่ยมันอยู่ที่เสียงข้างมากถูกไหมคะแต่เราเหมือนกับมีบทบาทที่สร้าง
บอร์ด ค่ะอืม
Impact ได้การอยู่ข้างในเนี่ยเราเห็นข้อมูลหมด ใช่ไหมคะเราเข้าใจสถานการณ์และเหมือนกับเราทันเกมกันและกันอยู่ข้างนอกบางทีมันเป็นคนมองเข้ามาอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่รู้เราก็อาจจะวิจารณ์ไปหรืออะไรไปแต่พออยู่ข้างในมันทำให้เราลุ่มลึกขึ้นเราทันเกมเราได้ข้อมูลเนี่ยและการที่พูดจากข้างในมาเนี่ยมันก็มีพลังในการที่จะทำให้ข้างนอกก็ฟังคนในก็ฟังแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักในการสร้างให้มันแบบเปลี่ยนแปลงดีขึ้นแต่อย่างน้อยถ่วงดุลนะคะฉันเชื่อว่าองค์กรไหนที่มีการถ่วงดุลกันและกันเนี่ยมันน่าจะเป็นองค์กรที่มีเขาเรียกว่า
อืม ค่ะ อืม
มีธรรมาภิบาลมากกว่าองค์กรที่ใช้ระบบแบบอำนาจนิยมอะค่ะ
ค่ะก็เป็นเสียงจากคุณสุภิญญากลางณรงค์กสทช.ค่ะก็ติดตามบทบาทการทำงานของเธอต่อไปแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวในกสทช.ก็ต้องให้กำลังใจเธอค่ะ